พาชมสวนกล้วยครับ ปลูกกล้วยไว้เมื่อวันที่ 3 วันที่ 2 นะครับ 2 สิงหา 2566 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะครับ ก็รอฝนอยู่นะครับ แต่คิดว่าน่าจะรอดอยู่นะครับ แต่มันก็แห้งๆไป แต่ก็มันก็จะนะฮะ มีฝนมาแล้ว ดูแล้วครึ้มมาแล้ว ปลูกหน้าฝนนี้ก็ต้องฝากไว้กับฟ้านะครับ ฝากไว้กับเทวดาครับ แต่ช่วงระหว่างแปลงนี้ผมหยอดแตงโมนะครับ แต่ก็ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นเลย ผมหยอดแตงโมวันที่ 3 นะครับ ปลูกกล้วยวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 แล้วก็หยอดแตงโมวันที่ 3 นะครับ แต่ยังไม่เจอ ยังไม่ขึ้นนะฮะ 3 วัน 3 วันแล้วยังไม่ขึ้นนะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งครับ ก็ปลูกไว้ประมาณ 3 ไร่นะครับ ปลูกกล้วยไว้ประมาณ 3 ไร่ คิดว่าน่าจะตกอยู่นะครับ ฝนมองดูแล้ว คิดอะไรไม่ออกให้ปลูกกล้วยนะครับ <laughs> จริงๆการปลูกกล้วยนี้ก็ช่วยในการคลุมดินนะครับ ช่วยในการเรื่องของน้ำนะครับ ซึมซับดูดน้ำนะครับ กล้วยเนี่ยเป็นพืชที่มีคุณสมบัติเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็ดูดน้ำเพื่อให้ต้นไม้หรือพวกหญ้านี่เกิดขึ้นได้เร็วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพืชที่มหัศจรรย์พอสมควรนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นดินที่ค่อนข้างจะทรายนะครับ เป็นแปลงที่ปลูกมันสำปะหลังมาตลอด 10 กว่าปีครับ ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงคือปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็จะปลูกมะพร้าวนะครับ เป็นปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็เลยเอากล้วยมาลงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ชมนะครับว่าการปลูกพืชเช่นกล้วยในดินทรายนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ จะรอดไหม หรือว่าโอกาสที่จะเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับ ก็โอเคครับ มาชมนะครับ โอ้ นะครับ ฝนมาแล้วครับผม อ๋อ ครึ้มมาแล้ว ครึ้มมาแล้ว หวังว่าจะตกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ